同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ我是นีน่า老师หรือจะเรียกสั้นๆว่าเหล่าซือก็ได้นะคะเหล่าซือแปลว่าคุณครูนั่นเองค่ะค่ะวันนี้นะคะอ่าเราซือจะมาสอนวิชาภาษาจีน โดยเป็นคลิปการสอนออนไลน์ของเราซือนั่นเองค่ะค่ะนะคะ今天我来教汉语你们来一起学汉语吧อ่าวันนี้นะคะเรามาเราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะอ่าหัวข้อของเรานะคะคือ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่า สนุกสนานเรียนภาษาจีนค่ะค่ะนะคะ มาดูบทแรกกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันอ่ะบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์แปลว่าบทที่หนึ่งนั่นเองค่ะ บทที่หนึ่งที่เราจะเริ่มเรียนกันนั้น อ่านว่าพินอินเปี่ยวพินอินเปี่ยวในกรอบสีชมพูด้านหน้านะคะพินอินเปี่ยวแปลว่าตารางสัทอักษรพินอินค่ะ ตารางสัทอักษรพินอิน มีใครยังจำพินอินในภาษาจีนได้บ้างไหมคะอ่ามีคนจำได้ด้วยพินอินนะคะอ่าพินอินคืออะไรแล้วมีใครอ่ายังสงสัยในเรื่องของพินอินกันบ้างหรือเปล่าคะอ่ะพินอินเนี่ยคืออ่าตัวอ่านคือคำอ่านของภาษาจีนนะคะ คือคำอ่านของภาษาจีนพินอินเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับชั้นประถมอ่าสำหรับชั้นประถมนะคะอ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันดูทบทวนกันก่อนนะคะอ่าอันแรกนะคะฝึกอ่านพินอินค่ะคือหัวข้อตรงนี้ตัวภาษาจีนสีแดงจะอ่านว่าพินอินนะคะพินอินอ่าทีนี้พินอินมีอะไรบ้างพินอินมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็เสียงค่ะเหมือนในภาษาไทยเลยอ่ามีใครยังยังจำได้ที่เราซื้อสอนไปเมื่อตอนป .หนึ่ง ได้ไหมคะอ่านั่นแหละค่ะไอพยัญชนะเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพยัญชนะภาษาจีนเราจะพูดว่าเชิงหมู่เชิงหมู่เชิงหมู่แปลว่าพยัญชนะนั่นเองค่ะอ่ามาดูเลยว่าพยัญชนะในภาษาจีนเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีกี่ตัวอ่ามีใครยังจำพยัญชนะในภาษาจีนได้ไหมคะมีกี่ตัวเอ่ยมีกี่ตัวนะคะ ยี่สิบสาม ตัวนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยมี ยี่สิบสาม ตัว มาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็อ่านว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังก่อน ตัวแรกบรรทัดแรกนะคะอ่าที่เราเห็นเลย ป พ ม ฟ ป พ ม ฟ อ่าอันนี้สี่ตัวแรกนะคะ อย่าลืมนะเวลาเราอ่านเป็นชื่อคำอ่านตัวอ่านของมันนะ ชื่อเรียกของมันนะ ส่วนเวลาเราจะพูดแบบเฮ้ยเราเขียนพินอิน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็เราก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ไม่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 ผิดอะไรนะอ่าแต่คำอ่านหรือว่าชื่อของมันเราจะพูดว่าปพมฟอืมต่อไปค่ะ เตอ เธอ เนอ เลออ่ะอีกครั้งนะคะ เตอ เธอ เนอ เลอ ต่อไปนะคะ เกอ เคอ เฮอ เกอ เคอ เฮอ ต่อไปค่ะ G T C G T C นะคะอ่าทีนี้นักเรียนเห็นลูกศรสีแดงไหมเอ่ยกลมๆสีแดงอ่ะเดี๋ยวเราจะชี้ไปแล้วก็นักเรียนลองฟังนะคะอ่าลองฟังตั้งใจฟังนะคะ ตัวแรก ป พ ม ฟ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ที ซี อ่าเป็นไงคะอ่าทีนี้เราคืออยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกออกเสียงว่าฝึกพูดออกมานะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะพูดก่อนแล้วก็ให้นักเรียนพูดตามเราซื้อเลยนะคะ พร้อมไหมคะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ตัวแรกค่ะ ป พ ม ฟ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ที ซี เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะยังมีอีกไปดูอีกสไลด์หนึ่งกันเลยค่ะต่อไปเลย สักครู่นะคะ อ่าต่อไปนะคะอ่านว่าจือ ชื่อ ซือ แล้วก็ ยืออ่า อีกครั้งค่ะจือ ชื่อ ซือ ยือ อ่ามีอีกนะคะ ต่อไปค่ะจือ ชื่อแล้วก็ซือนั่นเองค่ะเหลืออีกสองตัวค่ะ อ่าสองตัวนี้เป็นอักษรสีแดงอ่ามีอะไรพิเศษนะมีใครยังจำได้ไหมคะ อ่าตัวอักษรสีแดงสองตัวนี้เป็นพยัญชนะเหมือนกันแต่จะพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือมันเป็นได้ทั้งพยัญชนะแล้วก็เป็นได้ทั้งสระนั่นเองค่ะอ่าตัว y ในนี้เราจะอ่านว่า e e นะคะส่วนตรงนี้เราจะอ่านว่า u u อ่าทีนี้หลังซื้ออ่านให้ฟังใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ จือ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ แล้วก็ด้านล่างค่ะ e u อ่าทีนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามเราซื้อนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ จือ ต่อไปค่ะชื่อ ชื่อ ยือ จือ ชื่อ ซือ อี อู เก่งมากเลยค่ะ อ่าเป็นไงคะพยัญชนะในภาษาจีนออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะมาดูการเทียบพยัญชนะอ่าการเทียบพยัญชนะในที่นี้คืออะไรการเทียบพยัญชนะ ที่เป็นอของภาษาจีนให้เป็นพยัญชนะของภาษาไทยมาดูกันว่าเราจะต้องเทียบยังไงนะคะนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะเดี๋ยวจะมีงานให้ทำด้วย อ่ะมาดู ตัวแรกก่อนนะคะ อ่าตัวแรกเลยอันนี้ ตัว B B อันนี้อ่านว่าปอ ปอนะคะอ่านว่าปอใช่ไหมคะต่อไปถ้าเราเทียบเป็นพยัญชนะเราจะได้เป็นอันนี้ค่ะ ปอปา ปอปานะคะต่อไปด้านล่างค่ะที่เราอ่านว่าจือจือที่เป็น Z H เราจะเทียบเป็นอักษรพยัญชนะในภาษาไทยก็คือจอจานกับรอเรือสองตัวติดกันเลยนะคะต่อไปค่ะคำว่าเกอเกอหรือว่าตัว G เนี่ย อ่าเราเทียบเป็นพยัญชนะในไทยก็คือกอไก่นั่นเอง ต่อไป H ที่เราอ่านว่าเฮอเฮอนะคะ เราจะเทียบได้เท่ากับอ่าฮอนกฮูกและก็หอหีบนั่นเองค่ะอ่าต่อไปดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้นะคะตัว R ตัว R หรือว่าเราอ่านว่า R ที่เราอ่านว่า U นะคะ ที่เราอ่านว่า U ใช่ไหม เราจะเทียบได้เท่ากับรอเรือนั่นเองค่ะลูก รอเรือนะ โอเคค่ะ ต่อไปตัวซือชื่อนะคะ เราเทียบได้กับชอช้างนั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะที่เราอ่านว่า e e นะคะ เราเทียบได้กับยอยักษ์ค่ะ ต่อไปค่ะ W ที่เราอ่านว่า u u นะคะ u อันนี้เราเทียบได้เท่ากับองแหวนค่ะไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปค่ะ เรามาดูสระกันบ้าง แต่ในที่นี้เป็นสระเดี่ยวก่อนนะคะ เอ๊ะ มีสระเดี่ยว แสดงว่าอาจจะมีสระอะไรเพิ่มมาอ่าเรามีสระเดี่ยวแล้ว เราก็ต้องมีสระผสมค่ะ วันนี้เราจะเริ่มเรียนสระเดี่ยวก่อนนะ อ่ามาดูเลยสระเดี่ยวภาษาจีนเราพูดว่าตานเชิงหมูตานเชิงหมูนะคะ สระเดี่ยว ต่อไปเลยมาดูกันค่ะ ตัวแรกสระเดี่ยวในภาษาจีนน่ะมีหกตัวนะคะ มีหกตัวนะ อ่าหกตัวลิ่วลิ่วในภาษาจีนทำมือแบบนี้ อ่าลิ่วมีหกตัว ต่อไปค่ะ ตัวแรกอ่านว่า R R ตัวที่สองค่ะ O O ตัวที่สาม E E ที่เราอ่านว่าเออนะคะ ต่อไปตัว I อันนี้เราอ่านว่า E E นะคะ ต่อไปตัว U นี้เราอ่านว่า U U อ่าส่วนอันนี้มีอะไรไม่ไม่แน่ใจบนหัวด้านบนมีสองจุดมีตาสองตานั่นเอง อันนี้ตัว U แล้วก็มีจุดสองจุดด้านบนเราอ่านว่าเอา V นะคะเอา V เอา V อ่าเราสื่ออ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ R O E E U แล้วก็เอา V นั่นเองค่ะ เป็นไงคะสระเดี่ยวมีแค่หกตัวไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าต่อไปนะคะเราจะอธิบายว่าทำไมถึงเอา V นั้นถึงมีจุดด้านบนนะคะอ่าสระ V เนี่ยเราจะหลอกออกเสียงอ่าตัว U หรือว่าสระสระ U นั่นเองอ่าทีนี้มันต้องควบกันระหว่าง I ที่เราอ่านว่าสระ E กับสระ U นะอ่าควบกันสองตัว U บวก I อันนี้โดยที่สองจุดด้านบนที่อยู่บน U เนี่ยเท่ากับสระ I นั่นเองอ่ามีใครยังงงอยู่ไหมคะ อ่าใช่ไหมคะไม่งงแล้วเนาะต่อไปค่ะทีนี้เราซื้อเนี่ยมีงานให้นักเรียนได้ทำด้วยไม่ยากนะคะ งานของเราซื้อเนี่ยอยากให้นักเรียนนะคะเขียนพยัญชนะ เขียนพยัญชนะที่เราซื้อ ให้นักเรียนได้ฝึกพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยวพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยวนะคะของภาษาจีนเนี่ยเขียนลงในสมุด หรือว่าจดลงในสมุดนั่นเองแล้วก็นะถ้านักเรียนเนี่ยเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองนะคะเราซื้อรบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปงานของนักเรียนนะคะลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนป สองนะคะอย่าลืมถ่ายรูปงานที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้วแล้วก็เอาลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนป สองได้เลยแล้วก็ เวลาเราเขียนงานลงในสมุดอะลูกให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อชั้น ชื่อนามสกุลชั้นอะไรให้เรียบร้อยบนหัวกระดาษนะคะบนหัวกระดาษหรือว่าหัวสมุดของเราเองเราซื้อจะได้รู้ว่าใครเป็นคนส่งมาชื่ออะไรนะคะไม่งั้นเราซื้อตรวจงานไม่ได้นะคะอ่ะอย่าลืมนะคะเขียนหรือว่าจดพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยว ที่เราซื้อให้ไปอยู่ในสไลด์ด้านหน้านะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะอ่าทีนี้นะคะงานหรือว่าการสอนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเรื่องของการเรียนในวันนี้หรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยนะคะเราซื้อจะเข้าไปอธิบายแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็มีการสอนเพียงแค่นี้ค่ะเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ